สวัสดีครับ ก็ต่อสายวัดปากน้ำอีกเพื่อน คือ รุ่นนี้นี่ก็ นะอยากมาแนะนำอีกเป็นพระที่แบบนะสายวัดปากน้ำแต่ว่าราคาก็ถือว่า จับต้องได้นะครับจับต้องได้ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักอีกรุ่นหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เขาเรียกรุ่นถวายที่ดินที่เดินอะไรว่าปี35 3อะไรอย่างเงี้ยว่า นะ แต่ก็ว่าโอเคละเป็นนะเป็นรูปของหลวงพ่อสดนะครับแล้วก็พิมพ์ก็เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายวัดปากน้ำเรา นะ ก็เลย เอามาแนะนำ นะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้จัก เผื่อไปเจอไงครับ นะเผื่อไปเจอ นะ เพื่อไปเจอ นะ รุ่น เขาเรียกว่ารุ่นขอโทษทีไม่ใช่ถวายเป็นรุ่นซื้อที่ดินนะหรือซื้อที่ดิน นะครับอันนี้โอ้โหนี่ออกปี34นะออกปี34ก็หลังปี36 37โอออกจาก นะครับ เป็นเนื้อโลหะ นะเป็นเนื้อโลหะ คือที่บอกนะครับว่าวัดปากน้ำนะ วัดปากน้ำ เพื่อนๆก็ นะ รู้อยู่แล้วอะนะครับรู้อยู่แล้วว่า ขบวนการสร้าง หรือวิธีการปลุกเสกเนี่ย ถือว่า นะพระแต่ละรุ่นของท่านเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะ การปลุกเสกนะครับ นะ การสร้างเนี่ย นะท่านก็จะมีในวาระต่างๆที่มัน ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นนะครับคนที่เข้าไป บูชานะอย่างเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือเนื้อนวโลหะ อย่างเงี้ยมวลสารเนี่ยเห็นผมพูดถึงไหมเวลาผมพูดถึงการใช้ วัตถุดิบในการสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะนะ เนื้อพิเศษพิเศษพวกนี้ อะไรก็แล้วแต่ราคามันก็จะมี นะ มีมูลค่า นะครับยิ่งเป็นทองคำยิ่งเป็นเงินยิ่งเป็นนาคยิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า มูลค่าของ วัตถุดิบที่ทำก็มีอยู่แล้วยิ่งเอามาทำเป็นพระเอามาทำเป็น สิ่งวัตถุมงคลต่างๆมันก็ยิ่งมีเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกเพื่อนๆเจอเพื่อนๆต้องเก็บ นะเพื่อนๆเจอเพื่อนๆต้อง เช่าหาบูชามาไว้เลยนะครับถือว่าท่านได้วัตถุมงคลที่แบบว่ามีมูลค่าตั้งแต่สินทรัพย์ที่วัตถุดิบที่นำมาทำแล้ว นะ อย่างเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างเมื่อปี 2534 นะ ท่านก็ มีวัตถุประสงค์ในการที่จะซื้อที่ดินนะครับ แล้วก็ทำเป็นการนะหาเงินมาเป็นเพื่อแจกสมทบทุนให้กับโรงเรียนต่างๆเนี่ยท่านก็หาปัจจัยหาเงินอย่างเงี้ยท่านก็ ทำพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ แจกให้กับคนที่มีเงินเอามาสมทบไง เอามาสมทบเอามา เขาเรียกว่า เอามาบริจาคทรัพย์ในการ ไปซื้อที่ดิน นะ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเจอเพื่อนๆเก็บเพื่อนๆเจอเพื่อนๆเก็บนะ ผมเชื่อว่าผ้ารุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดานะยิ่งปีลึกๆอย่างที่ผมบอกนี่ก็34 30กว่าปีแล้วอะ ผ้าปีลึกนะ โอกาสที่จะเจอโอกาสที่จะพบเนี่ยมันก็น้อย นะพระปีลึกๆยิ่งเป็นพระที่ทำด้วยอย่างนี้เป็นเนื้อนวโลหะ นะครับก็จะหายากเข้าไปอีก นะเพื่อนๆ เราเก็บพระ นะ เราต้องเรียนรู้เรื่องพระ เราต้องหาข้อมูลเรื่องพระเครื่องรุ่นนั้นๆ ให้เข้าใจก่อน นี่คือสิ่งสำคัญเลยผมจะพูดทุกครั้งทุกคลิป ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนเล่นพระโดยที่เพื่อนไม่มีพื้นฐานไม่มีข้อมูล นะไม่ได้ศึกษาหรือว่าเฮ้ย เล่นไปตามกระแส เล่นไปตามว่าเผื่อฟุก นะ เผื่ออยากได้ราคาดีๆ นะเฮ้ยพระองค์นี้น่าจะแบบว่านะ ซื้อแล้ว100อาจจะขายได้สัก 2-3 หมื่นแสน 2 แสน 3 แสน <laughs> อย่างนี้อย่าคิดเลยเพื่อน มันเป็นการฝันลมๆแล้งๆนะโอกาสที่เพื่อนจะได้พระดีๆโอกาสที่พระจะได้พระแท้เนี่ยมัน เกือบจะเป็นศูนย์นะที่ผมบอกอะ ที่ผมแนะนำอะ มันไม่ใช่ผมพูดแล้วผม นะครับ ผม ไม่อยากให้ใครไปซื้อของ นะ ที่มันโฆษณาขายตาม ช่องต่างๆนะ มันก็แล้วแต่ท่านมันทรัพย์สมบัติเงินทองของท่านเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะซื้อที่จะอะไรก็ได้แต่ว่าด้วย ที่ผมบอก ถ้าเรามีพื้นความรู้นะถ้าเรามีการศึกษาถ้าเรามีการค้นคว้า โอกาสที่เพื่อนจะไปเจอพระเก๊พระปลอมหรือพระที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย ก็เป็นไปได้ยาก แต่ยิ่งถ้าเพื่อนศึกษาและเข้าใจในทุกแบบทุกรุ่นทุกอย่างที่เป็นพระเครื่องนี้หลายๆรุ่นหลายๆแบบหลายๆนะรู้จักหลายพระอเจจิรู้จักพระหลายๆวัดนะรู้จักความโอ้โหพระเก่าพระโบราณโบราณยิ่งดีเลย อันนั้นคือสิ่งสำคัญอันนั้นคือสิ่งที่ประเสริฐมากเลยเพื่อน ถ้าเพื่อนรู้จักขนาดนั้นแล้วเรียนรู้และลึกซึ้งได้เก่งเหมือนเซียนเขาเนี่ยโอ้โหเห็นไหม ทำไมเซียนบางท่านเนี่ยท่านซื้อไหมบางคนโอ้โหซื้อได้ทุกแบบทุกรุ่นทุกอย่างนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะผมชื่นชมเลยนะ เพราะด้วยอะไรเพราะด้วยการหลักการพิจารณาหลักคิดของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นหรอกแต่เขาด้วยประสบการณ์ไง ด้วยการที่มีครูบาอาจารย์ฝึกอบรมความคิดหรือบ่มความคิดหรือการสร้างวิธีคิด สร้างวิธีการดูสร้างวิธีการสังเกตให้เขา พระจะมาแบบไหนพระจะเป็นกรุพระกรุพระเก่าพระโบราณ พระเหรียญเขาดูได้หมดน่ะนี่ก็ถือว่าสุดยอดนี่ถือว่าเป็นเซียนนี่คือเซียน ผมจะบอกนี่คือเซียนคือดูได้ทุกแบบ และรู้จักพระได้ทุกรุ่นด้วยทุกวัดด้วยโอ้โหเนี่ยสำคัญสุดเลย รู้ทุกแบบรู้ทุกรุ่นมาแบบนี้รู้เลยมาแบบนี้เพราะอะไรเพราะเขาเห็นบ่อยไง นะเห็นบ่อยๆเจอบ่อยๆได้ซื้อบ่อยๆได้ขายบ่อยๆผ่านมือเขาบ่อย เขาสัมผัสบ่อย นี่แหละคือข้อพิเศษถึงเขาเรียกเราว่าเราถึงเรียกเขาว่าเป็นเซียน มันไม่ใช่โอกาสที่มันจะเกิดกับบุคคลทั่วไปนะจะอ้างว่าตัวเองเก่งอ้างว่าตัวเองรู้โน่นรู้นี่รู้โน่นรู้นี่เยอะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะด้วยพฤติกรรมหรือว่าด้วยกิจกรรมที่ทำประจำเนี่ยมันไม่ใช่ไงแต่ของเขาที่เป็นเซียนแท้ๆเนี่ยเก่งๆเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่เขาทำทุกวัน ทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำซากๆทำจนเกิดความชำนาญเนี่ยหยิบมาปุ๊บรู้เลย วัดนี้วัดนี้แกเทเก๋แท้เขารู้หมดนี่นะครับเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่สำคัญของเซียน นะฉะนั้นคนที่อยากจะทำตัวว่าเก่งทำตัวว่าเป็นเซียนทำตัวว่ารู้นู่นรู้นี่นั่น บางทีเนี่ย เอาว่าการรอบรู้เนี่ยมัน นะ มันไม่เท่ากันก็แล้วกันโอกาสที่คุณจะเรียนโอกาสที่คุณเรียนได้เห็นเนี่ยมันไม่เท่ากันก็แล้วกันคุณก็อย่าไปประมาทว่าตัวเองเป็นเซียนเป็นคนรู้ทุกเรื่องก็แล้วกัน นะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเห็นไหม เขาว่าเนื้อนวะนะครับ ผมก็โอเคอะนวะก็นวะเพราะว่า มันก็ไม่ใช่ทองแดงจ๋า นะเนี่ยสวยนะ เห็นไหมครับยันเนี่ยไหมครับยันเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยเห็นไหมเป็นเอกลักษณ์ของวัดปากน้ำ จำยันอย่างนี้หยิบมาปุ๊บเนี่ยคิดว่าเป็นวัดปากน้ำก่อนเลย นะนี่คือยันเอกลักษณ์นะครับและนี่มันเป็นโลหะนะ เป็นเนื้อนวะเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับปี 2534 ก็ 30 กว่าปีเจอแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับเพื่อนเก็บเอาพุทธคุณนะ เพราะวัดปากน้ำสร้างยังไงก็มีพุทธคุณนะเชื่อผม ด้วยกรรมวิธีด้วยเจตนาการสร้างสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เจตนาการสร้าง นะ ถือว่า ท่านเช่าไปท่านก็ได้พุทธคุณได้บุญด้วยเพราะว่าเจตนาในการสร้างพระเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เสริมในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของ พระเครื่องหรือวัตถุมงคลที่ทำลงไปนะโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆสวัสดีครับ